นี่ครับ คนนี้ไม่ปกติครับ คือจินตนาการล้ำเลิศครับคนนี้จ่ายบอลให้ใครครับ ดูจ่ายบอลครับยังกับขว้าง <laughs> โยนออกครับเอาแล้วครับตอนนี้ตุ้งตุ้งได้บอล ตุ้งได้บอลแล้ว ขว้างมาให้ออกัสครับออกัสมองแล้วเจอเจอหมูบินครับหมูบินว่าไงช่วงนี้ว่าไงอ่าเรียบร้อยครับไปแล้วเริ่มไล่มาแล้วสีฟ้าว่าไงเอาปีเตอร์เอามาครับ ปีเตอร์ให้ใครปั๊มเจอลุมเจอลุมเจอครับ อ่าว่าไงอ้าวพุทธวันให้ใครพุทธวันให้พายุครับเพื่อนรักครับห้องเดียวกันลูกนี้พุทธศิลป์ว่าไงอ้าวต่อไปครับลูกนี้ยังไม่ปล่อยอ้าวพึกขาอ่อนชุดไกลโอ้โอ้โอ้ เอาแล้วครับเดี๋ยวกูจะออกเก็บตกวันนี้แหละวันนี้เธอได้แน่นอนไปแล้วครับหลังข่าวในพระราชสำนักครับเอาวันนี้ออกัสเจอหมูบินครับซุปเปอร์ฟองครับ <laughs> เอาละครับมาให้เปเป้ครับไม่ใช่เป้อารักครับอันนี้อารักขาลูกนี้ชุดว่าไงโอ้ยเจอปัดครับลูกนี้ สมเป็นคู่ชิงครับ เอาละครับ เออ เออ เอาละครับ เวลายังมีครับเวลายังมีจะให้ฟ้องฟ้องบอกขึ้นไปข้างหน้าไม่ต้องลงมาเดี๋ยวน้องคว้างถึงเองให้เป้ให้ใครเป้ให้ยุยุให้กัดกัดพักไหลกัดให้ใครกัดหลอกล่อ กัดให้น้ำน้ำเดินจกตาหนึ่งบ้างเข้าไปลูกนี้พุทธศิลป์เป่าครับเอามือแหย่ดัง <laughs> ลูกนี้ฟาวครับเอานิ้วก้อยแหย่จมูกครับ สำรวจดูนิ้วคนด้วยนะครับไม่รู้ว่ามีน้ำมูกติดมือมาหรือเปล่า เพราะช่วงนี้อาการอากาศหนาวเป็นไข้หวัดเร็วครับ อ่าเมื่อกี้ใครจกดังครับดูมือตัวเองด้วยอาจจะมีน้ำมูกไหลมาติดมือนักชายว่าไงส่งให้ต้นน้ำต้นน้ำช่วงนี้ว่าไง อีฟก็ไม่ รับดีๆอีฟก็ได้ เอาฟ้องให้ใครฟ้องครับฉายาเขาไอ้